ดีคิดว่าน่ารักที่ไหนได้หน้ามืดอืมหนูหน้ามืด ทุกคนแยกเสียงออกไหมคะ คือแบบทุกคนเราร้องกันจริงๆนะ แบบอัดทีละคนจริงๆนะ แต่แบบหนูฟังเสียงตัวเองไม่ออก ฟังเสียงใครไม่ออกเลยด้วย เนี่ยหนูไม่ฟังเสียงใครไม่ออกจริง สมัครพรีเมียมสีไม่มีตังค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ <laughs> ไม่น่าหนูมืดอะหนูเขาทำไมเปิดเสียงเหรอ แยกเสียงใครไม่ออกไม่รู้แต่แยกจริงเหรอ แยกเสียงหนูออกด้วยเหรอ หนูไม่เห็นได้ยินเสียงตัวเองเลย
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์
ไม่เห็นได้ยินเลยทุกคน ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยทุกคน ขออีกรอบค่ะ
สิ่งที่ล่วงแล้วให้แล้วกันไป อย่าได้ผูกใจอาวรณ์
ไม่เห็นได้ยินเลยทุกคน ไม่เห็นแบบไม่ได้ยินเสียงตัวเองสักคำเลย ได้ยินเสียงพี่ในเพลงปะ
สุขสโมสร
<laughs> อุ้ยหน้าหนูมืดอะเฮ้ยแต่พี่ได้ยินเสียงตัวเอง ทุกคนงง นั่นไงชัดมากเลยไม่ได้ร้องท่อนนี้ค่ะ เราแยกออกแค่เสียงลีน่าใช่เพราะพี่ลีน่าร้องคนเดียวใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดใช่พี่ลีน่าร้องคนเดียวและพี่นาพี่ลีน่าร้องคนเดียวถ้าใส่หูฟังพี่ดิจริงเหรอโอ้เดี๋ยวหนูไปใส่หูฟังสุดยอดหนูไม่เคยได้ยินเลย อุ้ยหน้ามืดใช่เราเป็นคนหน้ามืด จริงๆมันต้องใส่หูฟังค่ะมันจะฟัง ความรู้ใหม่เลยหนูไปใส่หูฟังค่ะ แล้วเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวหนูไปฟังแล้วลองดูว่าจะฟังรู้เรื่องไหมปั่นวิวซะด้วยแน่นอนค่ะสามแสนแล้ว ถือว่าเร็วไหมอะไม่รู้ทำไมใส่ชุดเขียวไปถ่ายเอว หนูเล่าเรื่องนี้ดีกว่า ขอ stop หน่อยนะคะเพลง คือตอนก่อนหน้าเขาจะให้เอาชุดไปให้เลือกใช่ไหมคะแล้วหนูอ่ะเอาไปสามชุดใช่แล้วหนูอะชอบอีกชุดหนึ่งมากๆเป็นสีชมพูแบบน่ารักทุกคนมันจะมีความแบบเป็นสาวหน่อยชมพูน่ารักมากแบบน่ารักจริงๆเป็นลายดอกไม้หนูชอบมากแต่แต่เราพูดได้ไหมแค่ความที่ว่าเหมือนพี่อาเขาบอกว่าพี่อาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือให้เราเลือกได้ใช่ไหมคะแต่พี่เขาเชียร์สีเขียวแบบหลายคนเลยทุกคนเชียร์สีเขียวกันเพราะว่าไม่ค่อยมีคนใส่สีเขียวนี้แล้วก็ไม่ค่อยใส่สูทกันใช่ไหมทุกคนแล้วก็คือหนูอะตอนแรกหนูก็แบบใส่สีเขียวก็ได้ยังไงก็ต้องใส่สีเขียวใช่ไหมคะเพราะแบบมันแปลกดีอะไรเงี้ยแต่แบบในใจก็ยังไม่ปลดล็อกว่าอยากใส่แต่พอไปเจอพี่ฟอร์ใส่สูทสีม่วงหนูก็คือแบบโอ้ฉันใส่สูทสีเขียวได้เลยจัดไปอะไรอย่างงี้เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเหมือนกันทุกคนทุกคนต้องไปดูชุดพี่ฟอร์เดี๋ยวหนูหนูจะกะว่าจะลงรูปคู่พี่ฟอร์ด้วยค่ะจะทุกคนทุกคนต้องเอ๊ะไม่รู้เรื่องทุกคนต้องไปดูว่ามันเหมือนกันเหมือนกันจริงๆเหมือนนัดกันมาถ้าหนูไม่บอกทุกคนก็เชื่อว่านัดกันมาแน่นอน <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวลงให้ดูจะบอกว่าอะไรแบบ <laughs> ไม่รู้เรื่องเอาใหม่ อ๋อมีคน <laughs> ไม่รู้เรื่อง เป็นไรอะวันนี้ มีคนขอรูปที่ถ่ายกับพี่ฟอร์ตอน two shot ใช่ไหมคะเพราะหนูไปขิงขิงแฟนคลับหลายคนมากว่าเดี๋ยวหนูแบบหนูจะถ่ายรูปพี่ฟอร์ไปอวดแล้วก็พี่มามิงด้วยหลายคนเลยสุดท้ายหนูไม่ได้ถ่ายกับใครเลยทุกคนเพราะหนูไม่เจอใครเลยถ้าพูดจริงๆคือหนูเจอพี่ฟอร์ตอนจบเลยอะที่ bye bye ก่อนหน้านั้นคือหนูไม่เจอพี่ฟอร์เลยคือหนูไปหาพี่ฟอร์ที่ห้องแต่งตัวไม่ได้ไปเข้าไปนะคะแบบคือเข้าไปหน้าห้องแล้วก็แบบไปชะเง้อดูใช่ไหมแล้วก็แบบเจอพี่ เอ อาร์ ของแบบ ซี จี เอ็ม ใช่ไหมคะหนูถามเขาว่าเออพี่ฟอร์อยู่ไหนเหรอคะเขาก็บอกว่าเออฟอร์ถ่ายอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูแบบ โอเค รอบหนึ่งแล้วอีกรอบหนึ่งก็คือหนูไปชะเง้อดูอ้าวพี่ฟอก็ยังไม่มา คือหนูว่ารอบที่หนูถ่ายกับรอบที่พี่ฟอถ่ายมันน่าจะคั่นๆกันหรือเปล่าอ่ะอันนี้หนูไม่มั่นใจทุกคนหนูถ่ายแบบบ่ายใช่ไหมคะแล้วก็แบบช่วงที่หนูถ่ายพี่ฟออาจจะพักแล้วพอช่วงที่หนูพักพี่ฟออาจจะถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมหนูถึงไม่เจอพี่ฟอเลยไม่เจอจริงๆทุกคนแบบไม่เจอเลย ไม่เจอใครเลย พี่มามิงด้วยเศร้าอ่ะ แล้วก็แบบเจอตอนตอนจะมา bye bye แฟนคลับอีกทีนึง ซึ่งหนูอ่ะก็คุยกับพี่พีคว่าแบบพี่พีคหนูอยากถ่ายแบบยังไม่ได้ถ่ายเลยอ่ะคือหนูหนูก็พูดแบบพูดขำๆกับพี่ว่าแบบทั้งวันคือไม่เห็นแม้แต่หัวพี่ฟอ <laughs> หนูพูดแบบนี้แบบพูดขำๆกับพี่พีคพี่ก็บอกเอองั้นก็ต้องไปถ่ายแล้วเพราะแบบอาจจะไม่ได้เจออะไรเงี้ยหนูก็แบบเอ้ยแต่มันจะออกไปสวัสดีแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวออกมาก็น่าจะได้เจอหรือแบบไม่ก็แบบเออเดี๋ยวหาเวลาได้อะไรอย่างงี้หนูก็คือไม่ถ่ายเลย ไม่ได้คุยกับพี่ฟอสักคำเลยทุกคน อืม ปาดน้ำตา นั่นแหละทุกคน